สวัสดีจ้า วันนี้พี่แมวมาสอนตัดต่อคลิปตามความรู้เล็กๆน้อยๆของพี่แมวเด้อ พี่แมวก็ไม่ใช่ผู้เก่ง พี่แมวก็หัดทำเหมือนกันเลย อยากจะแบ่งปันน้องๆด้วย หรือเพื่อนๆที่อยากรู้ ใครที่เก่งแล้วรู้แล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ หรืออยากจะดูซ้ำๆเพื่อจำให้ได้จำได้ดีๆ ก็ไปดูกันเลย
เราก็ไปกันที่ CapCut กันเลยจ้า พี่แมวได้ถ่ายภาพเอาไว้ ถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าตรงกรรไกรนี่นะ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้สีฟ้า โปรเจกต์ใหม่เพิ่มลงไป ก็จะได้ ก็จะไปเลือกเอาคลิปตัวนี้มา พี่แมวจ้องเอาไว้แล้ว คลิปถาดดอกไม้ แล้วพี่แมวก็จะเอาคนมายืนอยู่ในถาด แล้วก็โหลดเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเอามาตัด นี่มือพี่แมว พี่แมวก็จะต้องเอาตรงส่วนที่ไม่มีมือเนี่ย เลื่อนมือขึ้นไปแล้วเราก็จิ้มนิ้วปุ๊บให้มันเป็นเส้นขอบสีขาว แล้วเราก็ทำการแบ่งตรงนี้ เครื่องหมายแบ่ง เราจะลบส่วนหน้าแล้วจิ้มนิ้วส่วนหน้า แล้วมันจะขึ้นขอบสีขาว แล้วเราก็ลงถังขยะได้ละปุ๊บ อ้าว มันหลายที่ใช่ไหม เราก็ค่อยๆตัดออก ไม่ให้เห็นมือ พี่แมวจะตัดส่วนมือออก โอ้ มันเป็นช็อตสั้นๆนะเนี่ย ปุ๊บ นี่ตัดปุ๊บ อุ้ย ตัดออกอีก แบ่งออกอีก แล้วก็เลื่อนลงมือลงมาอีกแล้ว ตัดตรงนี้ออก แบ่งออก ส่วนนี้จะลบออก จิ้มนิ้วเข้าไป เป็นขอบขาวลงถังขยะ ค่อยๆตัด มันมือลงมาหลายรอบจังเลย โอเคละ ตัดอีกรอบนึงอยากได้คลิปยาวๆ ตัดปุ๊บ นี่ เอาส่วนมือนี่ออก แบ่ง จิ้ม ลงถัง ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเอามือลงหลายรอบมาจับดอกไม้ไง นี่ จิ้ม แบ่ง จิ้มตรงนี้ ตรงมือนี่ แล้วก็ลงถังขยะ คราวนี้เอาแค่นี้ จิ้ม เอาสุดท้ายนี่ หางคลิปนี่เอาออก ลงถังขยะ แล้วมันก็จะมีตัว CapCut เราให้ตัดออกซะ จิ้มนิ้วเข้าไปตรงนี้ มันจะเป็นวงขาวๆนี่ แล้วก็เอาออก นี่ ได้คลิปละ แล้วเล่นดูซิเป็นยังไง โอเค คราวนี้เราจะมาเพิ่มตัวอีกคลิปคลิปหนึ่งลงไป พี่แมวจะเอาตัวไหนดีว่า เลือกดูสิ เอาตัวนี้แหละ โอเค โหลดขึ้นไปก่อน แล้วก็ทำการตัดหัวตัดหาง เดินเข้าไปยืนดีๆ เอาขาไขว้กัน นี่ แล้วก็จิ้มนิ้วให้มันเป็นขอบสีขาว แล้วก็ตรงนี้ตัวแบ่ง เอาข้างหน้าออก นี่ เสร็จแล้วก็เลื่อน จะเอาตรงถึงไหนอะ นี่ จิ้มนิ้วอีกทีนึง แบ่งออก โอเค คราวนี้เราจะมาทำลบพื้นหลังตัวนี้ จิ้มนิ้วให้มันเป็นขอบสีขาว แล้วก็เลือกโปรแกรม นี่ที่เป็นรูปคนเนี่ย จิ้มเข้าไป เราจะใช้แปรงลบนะคะ พู่กันตัวนี้พู่กัน ถ้าเป็นตัวสีเพชรสีม่วงๆนี่คือเราต้องเสียเงิน เราจะเล่นฟรีเล่นตรงนี้ เอาอันนี้ นี่ แล้วพู่กันเขาถามเนี่ยมันจะมีเบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก นี่เราก็เลื่อนเอาเบอร์เล็กๆ มันจะได้ไม่ล้นมือล้นขอบ เบอร์ 5 เสร็จแล้วก็จิ้มตรงตัวคน มันจะขึ้นตัวซูมมาให้ เห็นไหม ใจเย็นๆนะคะ ลากเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จิ้มลูกศรตรงนี้กลับไปเช็คดู โอเค อันนี้ถือว่าได้เป็นขั้นใช้ได้นะคะ เพราะว่าเราทำแบบไม่เสียเงิน ก็จะได้ภาพไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่สำหรับผู้ที่อยากเสียเงินก็จะทำได้เนียนกริบแหมแล้วเราก็ถอยออกไปก่อน แล้วมันจะมีขาวขาว mark อยู่แบบนี้ เราก็เลื่อนหาเครื่องมือที่ดึงลงมา Overlay ใช่ไหมนี่ เครื่องมือที่จะดึงคลิปตัวนี้ลงมาซ้อนภาพข้างล่างนะคะ จิ๊บจิ๊บลงไปมันซ้อนแล้วเห็นไหมมันซ้อนมาแล้วก็เลื่อนดูซิว่า มันเป็นยังไง อ๋อ มันอยู่ตั้งแต่หัวคลิปเลยมันดีมากเลยถ้าคราวนี้เราก็มาเลื่อนการ์ตูนของเราเอาไปตั้งไว้ในถาด แล้วก็ลองเล่นดูซิ นี่เปิดตรงนี้เล่นดู มีคนดอกไม้มันร่วงมาใส่เราเต็มถาดเลยเห็นไหมเห็นไหมคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว คราวนี้แล้วก็ตรงที่มันล้นมาแล้วก็ตัดทิ้ง เราก็ตัดทิ้งมัน mark อยู่แล้วใช่ไหมแบ่งตรงนี้ปุ๊บ ที่ mark สีขาวคือตัดทิ้งเอาถังขยะมานี่นะถังขยะตัดทิ้งเลย ลองเล่นดูอีกรอบนึงโอเคแล้ว ถ้าเราไม่พอใจนะ เราก็สามารถจิ้มตัวนี้ตุ๊กตานี้ของลูกๆของเรานี่นะ ปรับให้มันพอดีอย่างที่เราอยากได้ แล้วเราก็ export ออกไปใช้ได้เลยค่ะ
หน้าตาคลิปเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คงจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ